นาบอนนี้มีภูปอเป็นป่าเขียว แหล่งท่องเที่ยวถ้ำผาขามงามสดใส มีหินคอยด่านสะคามงามวิไล ป่าน้อยใหญ่รักษาไว้ให้จงดี มีป่าอาศัยร่มรื่น ชุ่มชื่นมวลไม้ปักษา อาหารหมุนเวียนเปลี่ยนมา ฝนฟ้าตกต้องฤดูกาล ผืนแผ่นแดนดินถิ่นนี้ ป่านี้มอบให้เหลนหลาน ขุนเขาแมกไม้สายทาน ลูกหลานรักษาไว้ให้จงดี
สถานที่นี่นะครับเป็นศูนย์ของป่าชุมชนตำบลนาบอนนะครับ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมื้อนี้นะครับก็มี หลายๆหน่วยงานที่เขามาเบิ่งก็พวกเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ว่าเขาสู่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลนาบอน โดยเฉพาะแหล่งไม้กลายเป็นหินและ ได้ชมทิว กิ่วถ้ำผานะครับ
อันนี้ ชุมชนเพิ่นก็ต้อนรับเนาะครับเพราะว่าเฮาที่มาเบิ่ง ไม้กลายเป็นหินอยู่ภูปอ150ล้านปีเนี่ยเพิ่นก็มาต้อนรับเฮา นี่โครงการเสน่ห์ภูไทผูกใจ5must
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นเขานะครับ มีรถคันนั้น
นี่
เราเลือกคัดสรรคุณมาแล้วโดยเฉพาะเลย
เรากำลังจะพาไป ชมหน้าผา ผากิ่ว
ไปผากิ่วใช่ไหม
ผากิ่วครับ เพื่อนบอกว่าไปผากิ่วก่อนแล้วค่อยมา อันนี้
มาหลายรอบแล้วนี่คือ the best นี่คือ the best ของเรา
นี่เส้นทางไปเบิ่งหน้าผาก่อนเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งหิน ก่อนสิไปเบิ่งไม้กลายเป็นหิน นี่ รถเฮาไปทาง กำลังบุกขึ้นภู นี่สมาชิกร่วมแก๊ง นี่เป็นเอกเส้นทาง adventure ขนาดครับผู้ใดอยากมาเนี่ย ผู้ใดมัก adventure นี่
เป็นลานหินนะ
มาได้เลย เป็นลานหินอันนี้คือเฮามาเบิ่งหน้าผา กาฬสินธุ์ผู้ใดที่คิดว่ามีหน้าผาเนาะ
เขาจะเอาเราขึ้นไปส่งก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
กาฬสินธุ์ก็มีหน้าผาเด้อ เพราะว่าคนสิบ่ค่อยรู้จักแนะนำให้มาอีกหม่องนึงนะครับ อันนี้คือมัดซิก ต้องแสวงหาต้องมาชมเพื่อ adventure ทางนี่ สุดยอดดีเลย
เส้นทางผจญภัย ของอำเภอคำม่วง
ก็เป็นพื้นที่ที่เฮาใช้บ้านอยู่หากินอยู่แล้วแม่นบ่
ครับครับมันเป็นพื้นที่ ชาวบ้านหาอยู่หากินตลอดมาบ้านนี้ตะกี้มันสิแปลนกว่านี้บ้านนี้มันสิมีกลุ่มอนุรักษ์ขึ้นมาแต่ผู้ใหญ่บ้านรุ่นเก่าๆเขาเจ้าพุ่นละ
อ๋อ อ๋อ
เลยเฮ็ด หนังสือเขาในอำเภอมาให้กลุ่มอนุรักษ์แต่งตั้งขึ้นมากันรักษากันเอง
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้หวงห้ามชาวบ้านมาหาอยู่หากินกัน เขาแค่รักษาต้นไม้ใหญ่ๆไว้ไม่ให้เขามาตัดมาลักลอบ
ก็เป็นการดูแลผืนป่าไปนำ
ครับ การดูแลป่าไปน้ำกับของก็ได้หาอยู่หากินไปน้ำ
อ๋อ ก็เลยคุยกันเปลี่ยนเป็นเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวติบัดนี้
ก็เลย มันก็ไปอบรมหลายหม่องหลายบอนก็เลยเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวยังเงิน เขาเจ้าเฮ็ดมาล่ะเลยมันเป็นทางใต้ไปเบิ่งดูดีเด้ทางใต้
อันนี้ขึ้น
สวยงามอันนี้มันขึ้นทั้ง
อันนี้ขึ้นอยู่บ้านไหนบ่ขึ้นบ้าน
ขึ้นอยู่ หน้าบอนหมู่10ครับ
หมู่10ตำบลนาบอน
ครับ ตำบลนาบอน
อำเภอคำม่วง
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี่ล่ะครับ
กาฬสินธุ์ ห่างจากกาฬสินธุ์หลายปานใดครับบ้านนี่
ก็ มันก็หลายกิโลอยู่ <laughs> มันก็
อันนี้เราก็บ่แน่ใจเนาะว่าจักโลแต่ว่า
ครับ ครับมันก็ห่างกันอยู่กับจากจังหวัด
แม่น หากอยากมาเที่ยวแบบ adventure นี่ปักหมุดมาเลย
ครับ
ปักหมุดมานี่ล่ะปักหมุดว่าผากิ่ว
ผากิ่วหรือว่าภูปอก็ได้ เรียกภูปอนี่ที่สิมา สิมีพวกอันจะไปเบิ้งไม้กลายเป็นหินหรือจะไป
อ๋อ
เบิ้งถ้ำนั่นถ้ำนี่ก็อยากจะพาไปเบิ้งหน้าผานั่นผานี่ก็อยากจะพาไปหรอก
อ๋อ เพราะว่าอยู่ใกล้เคียงกันนี่สิมี
ครับครับอยู่ใกล้กันนี่ละ ไปขึ้น
ผากิ่ว
ครับผากิ่ว
แล้วก็แหล่งไม้กลายเป็นหิน
ก็หินคอยนี่ครับหินคอยครับ
หินภูปออ๋อนี่ผาหินคอย
ครับผาหินคอยครับมันก็จะลงไปในข้างล่าง
เอา เฮาลงทางไหน
<laughs> ก็จะลงเสร็จ
เฮาลงไสบัดนี้
เขาลงจะมีหมองลงอยู่หรอก
อ๋อ
นี่แหละครับไปยืนบ้างครับไปยืนท้ายครับไปยืนท้ายเลย
<laughs> ผมบ่ต้องห่วงผมมากับเจ้าถิ่น นี่เอามา
มันจะได้เฮ็ดดินจีพ้นแพง
เฮ็ดหยังก็ให้
เห็นบ้านดินจีพ้นแพงตำบลดินจีครับ
โอ้บ้านดินจีที่เฮาไปมื้อวานนี่ครับ
ครับนั่นละ
นี่ผาคอย
ครับ
บ่แม่นนางคอยเด้
เขาเอิ้นหินคอย
หินคอยหินคอยเป็นหินชะง่อนหินออกจากหน้าผา
คอยครับ ครับ
นี่ โอ้ โอ้นั่นๆๆทีมงานเพิ่นก็อยู่ด้านล่าง
นี่นะครับทางลงเลย ครับครับ
บ๊ายบายหน่อย โอ้หนึ่งทีมงานอยู่ข้างบน ไม่มีผู้นำทางอยู่ว่ายาก เราสิพาไป adventure พะนะ
ข้างบนสบายดีไหมคะ
สบายดีอากาศเย็นดีมาก
สบายเย็นเย็นเย็นดีเย็นดีครับ
ตรงนี้คือ ผาคอยนะครับ ผาคอย
เรียกหินนางคอยก็ได้หินนางคอย
เออหินนางคอยอ้อมขึ้นทางนี้ เดี๋ยว
ขึ้นนี่ก็ได้เรียกขึ้น
นี่เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นน้ำพยาบาลนี่
อันนี้มันเป็นหินสองแห่ง
อืม
อันนี้ก็ข้างแรกอันอีกต่อไปอยู่ข้างล่างนี่ละนี่ละมันต้องเจอ
อ๋อ
นี่เขาเฮ็ดถนนเดินไปตามเพียงข้อหน้าผา
เป็นน้องใหม่
ไม่
นี่อันนี้เฮาก็มาครับผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตัวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เจ้าของพื้นที่
ครับ
สัมภาษณ์เพื่อนพุ่นละ
แม่นครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นพายาง
ครับ
ทีมหนึ่งอยู่ข้างล่าง ทีมผมอยู่ข้างบน
ครับ อยู่เทิงหน้าผา
อ๋อ
อยู่ข้างบนหน้าผา ข้างล่างมันอยู่ใต้หน้าผา
อ๋อนี่เฮายางตอนนี้อยู่เทิงหน้าผา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แม่นครับอยู่เทิงหน้าผาครับ
แต่มีทางลงอยู่แม่นบ่ครับ
หน้าผา
ทางลง
ทางบ่ทางลงไปหน้าผาชมหน้าผามีอยู่แม่นบ่
นี่มันมีอยู่ครับนี่มองว่านั้นมี
มี ไปอีกตัวหนา
อืม
ต่อกัน
นี่ก็แม่นหากินเมื่อไหร่นี่
โอ้อีหลอก
มีอีรอกแล้วมันจะเป็นอีไร่
มีช่วงหน้าฝนอีหลอกอีไล่
ครับ
แม่นครับ หน้าแล้งนี่เป็นอีหลอกหน้าฝนนี่เป็นอีไล่ครับ
หลาย
อย่างน้อยก็จะขึ้นมาไปลอกไว้แต่อันใส่ตู้เย็นไว้จะแกง
แกงกิน ตามเดิม
แม่น
อีกประมาณเดือน2 เดือนครับหน่อไม้นะครับหน่อไม้ฮวก
มาเดือนสองเดือนเอาใหม่
ครับ
อันนี้เฮาบ่น่ะแม่นบ่ผู้ใหญ่เฮาบ่ได้ปิดกั้นชาวบ้านแม่นบ่ขึ้นมาหากิน
หน่อไม้ บ่ครับบ่ครับทำมาหากิน
ธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติครับให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน
อ๋อก็ปล่อย
รักษาแต่ไม้ให้อุดมสมบูรณ์ ก็เพื่อ
แต่ว่า คือห้ามตัดต้นไม้
ให้ แม่นครับคือห้ามตัด
อ๋อ
ต้นไม้ครับทำลายนะครับ
เออนี่เฮามาฮอดหน้าผาแล้วเบิ่งวิว มาผมถามหมู่บ้านน่ะคือหมู่บ้านหยัง
ดินจี้นะครับ
ที่เฮาเห็น
ตำบลดินจี
ตำบลดินจี้พนแพง
อ๋อ
คนแพงบ้านข้อนาทัน
ที่เลี้ยวไปคือเขตภูพานนะครับนะ
เขตภูพาน
อ๋อนั่น
ของสกล
ข้างหน้าที่หมอกคุ้มอยู่นั่นเป็นเทือกเขาภูพานนะครับ
แม่นครับ ครับแม่นเถอะ
กั้นระหว่างกาฬสินธุ์กับสกลบ่ครับ
แม่นครับ กันกาฬสินธุ์กับสกล
นะครับไกลๆนั่นเด้อเทือกเขาแต่ตอนนี้มัน บ่ฮู้ว่าสิเหลียวเห็นบ่เพราะว่ามัน
มันหัว นะคือหมู่บ้านพุนแพงครับตำบลดินจี้
หมอกฝน อ๋อนั่นบ้านโพนแพงตำบลดินจี
แม่ ตัวเขาตัวใหญ่ๆนี่คือ ผู้น้อยเขาจะเอิ้นผู้น้อย
โอ้ผู้น้อย
ผู้น้อยกระดูกไดโนเสาร์นั่นแหละครับ
มันจะมี
อ๋อ
ดูไดโนเสาร์ไหมครับ
โอ้นั่นการผู้น้อยผู้น้อยที่เพิ่น
แม่นครับผู้น้อย ค้นพบประดุ
ค้นพบกระดูกไดโนเสาร์
แม่นครับอยู่มุมตรงนั้น
กระดูกปลา
อ๋อ คือกระดูกตระกูลไดโนเสาร์สัตว์ป่าดึกดำบรรพ์เนาะ
ครับครับครับ
แม่น
อืม
ครับ
อันนั้นเทือกเขาเนี่ยครับน่ะใช่นี่ใกล้ๆเฮานี่
ตัวนี้คือผู้พันยอด
ผู้พันหยอดครับผู้พันหยอดเขตของตำบลน้ำบอนคือกันแหละ
อ๋อสิลงไปเบิ่งถ้ำแท้กี้เป็นถ้ำแบบ
ครับ พวกกันสหายพวกกันคอมมิวนิสต์นี่ยังก็จะมารักษานั่นแหละก็ว่ามันทำเลิกหรอกทำเป็นนาผาออกมา
ลบ พวกนั่นเนาะ สมัยแต่กี้คือ เนี่ยคือเป็นหมอง
มองลบฝนลบภัย
ลบภัยล
แม่นเราไพ่ครับ
บภัยลบฝนลบหยังที่
รักษาพยาบาล
แม่นครับ
ซ่อนตัว
ยังก็ว่าไป
แม่น ประมาณนั้น
มันกับบ่ฮู้เท่ากันเนาะเสาเขาเจ้ามัน
แม่น
อันนี้ก็จะมีไม้ข้าวหลามครับ
ก็อยู่โดนแล้ว ไม่ข้าวหลามก็มีครับ
อ๋อ
ไม้ข้าวหลามที่เขาจะใส่เฮ็ดข้าวหลามนี่คือไม้
ข้าวหลามไม่ปอไม่หวก
อันนี้คือไม้ไผ่ที่เพิ่นไปเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ครับ
แม่นครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าไม้เปาะ
ไม่ปอ
เอาไม้เปาะ
ครับบ่แม่นอันนั้นคือไม้ฮวกผักหวานที่บ้านนะครับ
อันนี้
หน้าบ่อน
ทางลงไปเบิ่งถ้ำ
ได้อยู่เนาะ แต่ว่าสวยเนาะ
แม่ผมลงมาแล้ว เต็มจำกัดแล้วไทยเต็มแล้ว
นี่เป็นหินข้างพักคอย ใครไม่ใช่คอยนะคอยเพื่อน นี้น่าจะเป็น แค่หินเฉยๆนะครับ
ถึงแล้วครับ
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ไกลที่เดินตอนเช้าตอนเช้ามันไกล
พิษตำราพิษตำรา กินข้าวอิ่มแล้วพัด แทนที่จะพากันนอนเว้น
นอนปีนี่เย็นดิ
นอนเปลี่ยนอย่างนี้มาพากันเดินเขา เอา เพื่อพี่น้องได้ชมคลิป
สู้เอา
โสตายเฮา
สู้ตาย
ขึ้นไปท้ายนี่คือ สิไปเบิ้ง ไม้ไก่เป็นหิน ไม้ไก่เป็นหินเนี่ยตอนนี้เมียเสียงอาจสิลากเงาจักหน่อย กลายเป็นหิน
มี3จุด
ร้อยเท่าไรก็ได้
ไป
150 ล้านปีเนาะ
150 ล้านปีพุ่นละ
บ่ได้ปรุงแต่งหยังธรรมชาติเลยบ่
บ่ได้ปลูกธรรมชาติครับ
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปบายหยัง
อ๋อ
มีแต่รักษาเบิ่งอยู่แย่ซื่อ
อ๋อ ปล่อยธรรมชาติ
ตอนธรรมชาติ
โอ้
น้ำซ้อน้ำหยังก็ปล่อยไปหั่นละ
แม่
แต่ต้องบ่ได้ของเพิ่น
อีหยังนั่นอ๋อ
กระปุก
อ๋อ เพิ่นนั่งเฝ้าของแท้บัดนะ เพิ่นกระปุก กระปุกได้ทำนี่กระปุก
มันลำ
อีหลอกเตะ อ๋อ รับอีหลอกไง ถ้าว่าผิดตำราเด้ไอ้กินข้าวอิ่มมันต้องนอนเว้น อันนี้กินข้าวอิ่มพามาย่างเขา เอ๊ะ ครับ โอเคพอแล้วครับย่างขึ้นมาเรื่อยๆ แม่น มา ฮอดแล้วบัดนี้ ไม้กลายเป็นหินเด้อ เฮ้ย
เอาเบิ่งเอาอันนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็เบิ่งเอา
อันนี้ไม้กลายเป็นหิน
บ่ได้ตัวบ่ได้ตุ้ม
ครับ บานี่ผมที่ถามไปเลือกก็นั่นว่า ฮู้ว่าไม้อีหยังต้นอีหยังไอ้
ไม้สนครับ
ไม้สนนั่นไอ้เราหูจัก อันนี้ไม้สน
ไม้ในทวีปเอเชียเฮานี่
โอ้ไม้สน
เอ้ยไม่ใช่ไม้สนนะ
ตระกูลสนไม้สนครับ
ไม้สน
ไม่ใช่ไม้สนนะครับไม้สน เธอกลายเป็นหิน
อายุ
อันนี้คือธรรมชาติเลย
ครับผม
150 ล้านปีได้นี่
ครับ ยุคเดียวกับไดโนเสาร์ดินจีเลยครับ
ยุคเดียวกับไดโนเสาร์
ครับพร้อมกัน
อ๋อ
กับไดโนเสาร์ดินจี
ครับ
ตอนนี้วิทยาเพิ่นวิเคราะห์ไปจังซั่นเด้
แม่นแม่นครับ
ก็เว้าไปตามเพิ่นเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็ นักธรณีวิทยาเพิ่นรับรองแล้วว่า
ครับ
150 ล้านปี
นี่ครับอันเดียวกัน
เพราะว่า แม่นครับ
เหตุเกิดมื้อเดียวกันกับไดโนเสาร์ดินจีครับ
แม่นครับ กับว่าเนี่ยต้นนี้อาจสิเป็นไดโนเสาร์มาล้มมันก็ได้เนาะแม่นบ่
บ่ครับมันเป็น วิเคราะห์ว่ามันเป็นอาหารไดโนเสาร์
อ๋อเออ คือ เพิ่นวิเคราะห์ว่าต้นไม้ต้นนี้ เป็นไม้สน อาจสิเป็นอาหารของไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ดึงมันล้ม เนาะแม่นบ่ รุ่นเดียวกันกับไดโนเสาร์
ก็สิแม่นจังซั่น
แต่ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วอันนี้ยังกลายเป็นหินไปแล้ว เอา มานี่ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งต่อไปเฮา
มันมีอยู่3 จุด
ครับ
ขึ้นมาสำรวจยามมื้อเช้านี่ มีแต่แป้งเต็มไม้กลายเป็นหินเพิ่นว่าแต่เช้าเด้
เอามาให้
แล้วที่นี่สุผมได้ห้าม
เอ้ย
บ่ให้ขึ้นมา
แต่ก่อนหมองนี่นั่นไทบ้านเคยมา ขอเรียกกันบ่
แม่นอยู่ครับช่วง 2-3 ปีขึ้นหลังเนี่ยยาคูมาขอเลข
เด้ อ๋อ อ๋อ อ๋อเพิ่นมาขอบาดนี้เฮาก็เลยห้าม
ห้ามบ่ให้มาเฮ็ด
เพราะว่าเพิ่นเอาพวกของเซ่นมาไหว้
ของเส้นบอกเส้นไหวเฮาก็บ่อยากให้
อืมบ่
มาเลี้ยงมาเกือหยังเพิ่นนะ
อ๋อแม่นๆเพราะว่า
คือทีมงานป่าเขาจัดการบริหารอยู่แล้วเรื่องนี้มันนี่
ครับ ครับครับ เฮาก็เลยปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ เขาเจ้าเอาแป้งมาโพก
อืม
จักเขาเจ้าได้บ่ได้ดอกเด้ก็ได้แต่ว่า
อ๋อ แต่ว่าเคยมี
สมผมขึ้นมาสำรวจเห็นสองเทื่อสมผมก็เลยห้าม
ก็เลยห้าม
บางคนมันบ่ฮู้ก็สิย่านเหยียบ
โอ้ล้อมไว้
ไปเบิ่งได้จับได้
แม่นๆ
บางคนบ่ฮู้เขาก็เข้าไปข้างใน
ถ้าไม่ล้อมนะ อนาคตเด็กๆจะไม่ได้ดู คนจะไม่ได้เห็น
ได้นะ อันนี้ก็ ทีมงานนะครับ นี่ก็ท่านด็อกเตอร์ นี่เดินแม่ม.กาฬสินธุ์
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ แม่น
มาถูกทางไหมเนี่ย
ไหน ไม่รู้ใช่ครับ
ฮะ
เนี่ยซุ้มไผ่ผมจำได้ถูกต้องครับ
เอามันคือสั้นแถบบัดนี้เขาสิลงจังใดนี่
เอาตอนมามันกับพอสั้นแบบนี้
เอา ถ่ายรูปให้หนูกับพี่เพิ่นแนมหมองนี่งาม
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ถ่ายจากตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวยืนอยู่ไหนก่อน
นี่ตรงนี้มันเป็นซุ้ม
ครับ
สวย
เดี๋ยวนะ
เป็นควนดำ
เพิ่นเอาจัก หลายร้อยใช่บ่
400 ต้น
โอ้ ที่หลายแท้เนาะเนาะ
เพิ่นสิบ่เพิ่นสิซื้อให้อัน นักท่องเที่ยวเอาเมื่อ
ชันมากเลยนะคะเนี่ย
เจ้ามาเที่ยวงานเขาเจ้าก็เที่ยวเมื่อ
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็มีอันโครงการของเพิ่นอยู่เด้นี่ อยู่เพื่อนนั่นปลูก หลายแล้วบ่มีหม่องสิปลูกแล้ว
ของผมใส่เสื้อ